สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีสายวันจันทร์นะคะ ตอนนี้บีก็อยู่ที่ อะไรนะพหลโยธินใช่ไหม พหลโยธิน62ใช่ไหม บีไม่เคยมานะคะแถวนี้มาครั้งเดียวจำได้ว่าเคยมาครั้งหนึ่งแต่ว่านานมาก ตอนนี้บีนั่งรอลูกนะคะ นั่งรอลูกสาว นั่งรอลูกสาวนะคะ นางเข้าไปฉีดวัคซีนนะคะ วันนี้ลูกสาวบีได้ฉีดวัคซีนนะคะ ได้ฉีดวัคซีนแล้วเนาะ วันนี้วันที่25 ตุลา ได้ฉีดวัคซีนของมหาลัยนะคะ ฉีดไฟเซอร์เนาะ ไฟเซอร์ ตอนนี้บีก็นั่งรอลูกนะคะ ไกลมากเพื่อนๆ บีไม่เคยมานะแถวเนี้ย ไกลมาก นั่งแท็กซี่มานะคะ พอดี สามีติดธุระเนาะ นางไม่ได้มา ว่างนะคะ ไม่ค่อยวุ่นวายนะคะ ที่นี่เงียบๆ โต๊ะยังว่างอยู่เนาะ โต๊ะว่างแบบเยอะมาก เขาไม่ให้คุณแม่เข้าไปข้างในนะคะ คุณแม่ต้องนั่งรอข้างนอก คุณแม่ต้องนั่งรอข้างนอกเนาะ แล้วยังไม่ได้ทานข้าวเช้ากันเลย ลูกสาวบีก็ยังไม่ได้ทาน ที่นี่ส่วนมากก็จะมีเด็กนักเรียนนะคะ เด็กนักเรียนมา โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวถ้าลูกบีออกมาแล้ว เดี๋ยวบีจะมาพูดคุยให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าอาการของลูกสาวบีเป็นแบบไหนบ้างเนาะ โอเคนะคะ ลูกสาวบีฉีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาแวะกินส้มตำนะคะ แวะกินส้มตำที่ สีซับสวงมาก ส้มตำปลาร้า เป็นยังไงบ้างคะลูกฉีดวัคซีน
ปกติ
ปกตินะคะ ลูกบอกว่าปกตินะจ๊ะ อ่ะ แล้วก็มีซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ด้วย มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ บีก็สั่ง เนี่ยตำแล้วก็ซุปหน่อไม้ แล้วก็แกงเปิดอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ข้าวเหนียว เยอะจัง นั่งไม่ถนัด เออ ฉีดวัคซีนอะไวมาก บียังนั่งไม่ถึงก็5 นาทีอะ ลูกสาวบีเสร็จแล้ว แต่ว่าไกลมากเลยนะ ไปฉีดจะไกลแต่ว่า โรงพยาบาลนะไกล แต่ว่าฉีดแป๊บเดียว เสร็จไวมาก ต้นไม้ ตอนแรกบีนึกว่าคนจะเยอะ แต่ส่วนมากที่นี่เขาเป็นเด็กนักเรียนไม่ใช่เหรอ เฉพาะเด็กนักเรียน เฉพาะเด็กนักศึกษา เพราะว่าทำไมไม่ค่อยเยอะ ส้มตำแปลกๆนะ กินต้ม ถึงบ้านแล้วนะคะ บีกลับถึงบ้านได้สักพักแล้วเนาะ เพราะว่าไม่อยากพาลูกเดิน กลัวนางจะแบบว่าปวดแขน แล้วก็เลยพานางกินเสร็จแล้วก็กลับบ้าน นี่บีได้ขนม เขาเรียกขนมอะไรนะเนี้ย ขนมใส่ไส้ใช่ไหม ใครเคยกินบ้าง บีชอบกินมากเลยนะ ขนมใส่ไส้อะ แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าจะเหมือนอย่างที่เราเคยกินหรือเปล่านะคะ สมัยตอนที่บีเป็นเด็กๆอะเนี่ย ขนมใส่ไส้อะบีชอบกิน มันจะมีมะพร้าวแล้วก็มีคล้ายๆแบบ กะทิป่ะ กะทิข้างนอก เนี่ยเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวมาลองชิมนะคะว่าอร่อยไหม ไม่ค่อยหอมนะ ไม่ค่อยหอมใบตอง ไม่เหมือนนะคะ ไม่เหมือนสมัยตอนที่บีเป็นเด็กๆอ่ะ อร่อย แต่นี้ ธรรมดานะ เนี่ย เดี๋ยวนี้อะไรก็แพง แค่เนี้ย อันเนี้ยอันละ10 บาท ขนมใส่ไส้มะพร้าว กินได้อยู่นะคะ ไม่ได้แบบว่าแบบแย่มาก ลูกสาวบีเข้าไปนอน ไล่นางไปนอน นางจะเล่นแต่โทรศัพท์ ไล่นางเข้าไปนอน เพราะว่าฉีดวัคซีนมาเขาบอกว่าให้พักผ่อนเยอะๆใช่ไหม นางก็จะนอนเล่นแต่โทรศัพท์ วันนี้แดดร้อนมาก วันนี้ร้อนเว่อร์เวอร์ ร้อนเวอร์วัง ตอนนี้อาการของลูกบีก็ปกตินะคะ เห็นนางบอกว่าตอนแรกอะ ตอนที่ฉีดมาแรกๆอะ นางบอกว่ายังไม่มีอาการอะไร แต่ว่าเมื่อสักพักนี่นางเดินออกมา เห็นบอกว่ารู้สึกอาการแบบ ปวดปวด ปวดตรงที่ฉีดนะ ปวดตรงที่ฉีดนะคะ อ่ะแล้วก็ขนมอันนี้เขาเรียกขนมอะไรนะเนี่ยใครเคยกิน ขนมถั่วทองมะพร้าวอ่อนไข่เค็ม จะมีไข่เค็มข้างในอุ้ย เนี่ยมีไข่เค็มข้างใน นิดเดียวไข่เค็ม อยากกินอะไรหวานๆ ก็นั่นแหละค่ะ อาการของลูกบีก็ตอนนี้ก็ ยังปกติอยู่นะคะ ยังไม่มีอะไร แค่ปวดๆตรงที่ ฉีด ไกลมาก ไปฉีดไกลมาก ไปฉีดไกลนั่งรถ แท็กซี่ไปนานมาก แต่ว่าไปฉีดแค่แป๊บเดียวเองอะ ยื่นเอกสารแล้วก็ เข้าไปไม่ทันถึง 2-3 นาทีลูกเดินออกมาแล้ว ไว มันเป็นเด็กนักเรียน เฉพาะเด็กนักเรียน โอเคนะคะ วันนี้บีก็ไปแล้วนะคะ เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ